นี่ ตัวแรกของน้าแมวมาแล้วครับกลางไซส์สามโดยประมาณโดยประมาณนะครับ
เอ้ย ครับทุกคน
ทุกคนดูดู ไอ้คันที่มันไม่ได้คันนี้ไม่ได้ใส่กระดิ่งด้วย
ใช่
เออผมเห็นมันงับงับอยู่เมื่อกี้เนี่ย
กุ้งแบบที่เกี่ยวตกวันนี้นะครับผมก็
ดูดิยังอยู่ในนี้อยู่เลยอ่ะ
เนี่ยยังเจ้าพระยาครับ
แก้แค้นได้สำเร็จ
วันนี้ส้มตำข้าวเหนียว
มีพื้นที่แป้งเนี่ยได้ปลา
แล้วป้าแขกก็ได้ประมาณตัวสองโลเหรอ คันโค้งเลยเมื่อกี้นี้ อยู่ป่ะไม่รู้ อยู่ครับ น่าจะเป็นปลาแดงฮะ เดี๋ยวดูนะครับเพื่อนๆเกี่ยวกุ้งฝอยครับน่าจะปลาแดงฮะ คันโค้งเลย พันกันป่ะเนี่ย ปลาแดงครับ นี่ครับทุกคน ปลาแดงครับ สายพันธุ์กันครับผมนี่ ตัวแรกครับผม นี่มาแล้วครับแต้มแรก ปลาแดงครับสวยๆเลย แจ๋วเลยครับ ป๊อปกำลังจะ ตำส้มตำมะคุง ผมก็เห็นปลามันขึ้นหลังแพนะครับนี่นี่
เออ เรานะมันขาดไม่ได้เนี่ย
มันขึ้นหลังแพผมก็เลยเอาม้วนเอ็นมามัดตะกร้อ ตีเลย
หากับข้าวหากับข้าวเย็นวันนี้
หาข้าววันนี้ เราไม่ได้มาว่าต้องต้องได้ปลาเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้
เหมือนมาพักผ่อนวันนี้อากาศดีอากาศเย็นกำลังดี
มาพักผ่อนมาพักผ่อน อืม
ดูท่าแล้วกลางคืนน่าจะขึ้นไปขั้นหนาวอ่ะ
นี่ เดี๋ยวเวียงเลย
นี่แหละสูตรนี้แหละปลากินดี
นะ
เนี่ยพอเป็นเล่น
โอ้ ตีไก่แท้จะให้ไปนู่นกอผักไม่ไป เอาตรงนี้ก็เอา ลองดูครับลองดู
กินไปนี่ไง
เผื่อได้เผื่อได้
ไอ้เนี่ยไอ้ หมูยอเราก็มีอ่ะ
อืมแล้วส้มตำนะก๊อฟนะครับวันนี้ส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่าง
เดี๋ยวหมูยอ
พักพักเบรกกินข้าวเที่ยงกันก่อนครับผม
เบรกกินข้าวเที่ยงกันก่อนครับ
นี่ เอาแล้ว
โอ้ไปแล้วไม่ทัน
โอ้ไม่ทัน
โอ้กดสองที ยืนเฉย
เอ้ยมัวดูนี่กันอยู่
โอ้โหเซ็งเลยวะ
ปลากิน
ว่าจะดูกุ้งครับผม
เอากุ้งเราไปแล้ว กีกระดิ่งดังครับ จริงหรือเปล่านะก๊อฟ
ใช่ใช่ใช่
อืมแพเด้งมั้ง
ไม่ไม่ก็ ลุก จังหวะลุก นี่ไง
กุ้งไปแล้ว ปลากินหรือว่าหรือว่าไอ้นี่มันหมุนวะ ไม่นะเนาะ
ไม่ปลากินหรือมันไหลทำไมมันไหลไปเรื่อย หรือหรือมันน้ำมันพัดไหลไปเรื่อย
ตะกี้ผมทุ่นผมอะอยู่นู่นนะ
ปลากินเนี่ยดึงเนี่ย
เนี่ยปลากินแล้ว เดี๋ยว เช็คหน่อย เอ้ย ปลากินว่ะปลากินจริงด้วย
ปลากินดึงดึงดึง
เฮ้ย หาเบ็ดหน้าแพ้ไม่กินมากินนี่ ตึงๆครับไม่รู้ปลาอะไรเดี๋ยวดูก่อน หางแดงหรือเปล่า โอ้ไม้โอ้ปลา
เฮ้ยปลา
เฮ้ย นี่
กับข้าวกับข้าว
ข้าวข้าวได้แบบข้าวแล้วนี่
ปลากับข้าว
โอ้โหมันกินอย่างนี้ว่าแล้วทุนมัน
แล้วมันเดิน
เออ นี่ครับทุกคน
<laughs> โดนโดน
หลังแพนะ
เราหากินง่ายครับหากินหลังเท
โอเค ตัวแรกตัวแรกใส่กระชังแล้ว มีกระชังลงน้ำไปแล้ว
เรียกว่าตัวแรกแหกมา
โอเคครับตัวแรกครับผม เดี๋ยวสับลาบโอเคเดี๋ยวลง ตุ่มสองตุ่มหนึ่งได้แล้วหนึ่งแต้ม
ไม่แน่นะ
ไป เออนั่น
ปลา
สวยงาม
อะไรนะ ปลาลงปลาแรดนะ หั่นหั่นหมูยอต้มปลาแรด
นี่ทุกคนเห็นไหมนี่อันนี้อันนี้ทุ่นผมนะนี่เอาเอาโฟมมาผ่าเน็บเอ็นไว้
เฮ้ย
แล้วก็เอาไว้ตรงนี้
ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น
นี่ทำให้ตึงๆไว้ครับ เนี่ยทุ่นทุ่น หวาย ขึ้นตรงนั้นใช่ไหม ไปกินคามือเลยครับ
ลูกพี่ลูกพี่ตามเลยอ่ะ
กินคามือ นี่มาดูกันในปลาอะไรนี่ครับ โอ้โห
โอ้โห
ไม่เล็กอะ ทอดทอดไม่ดราม่านะ มันมากินเหยื่อผม
เยอะด้วย
ขอลาบหน่อยเธออยู่ไหมเนี่ย ไม่อยู่อีกแล้วนะก๊อฟ เฮ้ยอยู่อยู่อยู่ ขอปลาลาบหน่อย กับข้าวเย็นครับ
เอามาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมากินกัน เย็นๆไปกลางคืนนะ
เฮ้ยเพียน เพียน
เฮ้ย
เพียนครับเพียนครับ
โอ้ โคตรใหญ่อ่ะ
เฮ้ยเกล็ดมีติดเกล็ดด้วยอ่ะหรือเกล็ดมันแหละ
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้เกล็ดป่าใหญ่
เออ
ไม่ใช่อันนี้คนละเกล็ดกับปลาตะเพียนเนี่ย
เอาละครับเราได้กับข้าวแล้วครับวันนี้
ได้เกล็ดมาอันหนึ่ง
เออติดเกล็ดมาอันนึงด้วย
เอาละเร่งเร่งเร่งมือเร่งมือ เร่งมือเร่งมือเร่งมือ สามสาม เพิ่งจะเห็นสามเดียว
ไป
แดงนี่ต้องเตรียมวะแดงดิ
แดงว่าแดง
แดงดิครับบอกแล้วผอมบวกผอมบวก
เฮ้ย มาแล้วเว้ยนี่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  นี่ครับ
ผอมบวกครับผมผมเดี๋ยวผอมบวก
นี่ เจ๋ว
เอามาดิมาดิ
เออ อย่าให้หลุดอีกนะอย่าให้หลุดอีกนะ
ผอมบวก
เอา
โอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้
โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
ปัชลาดก็นึกว่ามันแดงโอ้สับเต็มที่เลย
ไอ้ โอ้โห
โหทิ้งคันเบ็ดไปเลยเมื่อกี้
กลุ่มฝ่ายทำงานครับผม
โอ้โห
โอเค
แจ๋ว
วันนี้ ปรับแผนหลายรอบแล้ว <laughs> หาปลามาลาบยังไม่ได้เลยทุกคน
แก้เกมหลายรอบจริงๆวันนี้
โอ้ ตอนเย็นนะปลากำลังกินเลยนะ แต่วัดหลุดเป็นไรไม่รู้ครับวันนี้
เออ วัด ถ้านับได้นะแมววัดป่าไปสี่ทีอ่ะแบบกดแบบให้เห็นเน้นๆเลยนะ
เออ ไม่ติดครับ
ไม่ติด
เป็นอะไรไม่รู้
เป็นอะไรไม่รู้เหมือนเนี้ย
งงมากเลย
เป็นโชคชะตาอะไรเนี่ยเดิน
แล้วทีเนี้ยนี่นี่ให้ดูนะ นี่ของเตรียมทำลงทำลาบ
ก่อนทำลาบ
โอ้โห แล้วจะหาตัวใน หายากมากเลยคนนี้
คัตเตอร์ไปไหน
เดี๋ยวเหยื่อหมดแล้วเดี๋ยวผสมใหม่อีกครั้งครับ
เดี๋ยวเหยื่อหมดผสมใหม่ครับก็วันนี้ก็เช่นเคยครับมา
อ่านี่
นี่ไผ่เขียวลุงนึกนะ ฟางกะทิลุงนึกก็ ลำวันนี้ไม่มีลำสด
ใช้ลำของนายศแล้วกัน
ใช้เป็นลำของนายศละกัน
เหยื่อปลานิลนะครับอยู่
เหยื่อปลานิลนะเนี่ย
มันติดถังผมอยู่
มันติดถังอยู่มาก็
เอานี่แหละ
วันนี้เราไม่มีลำสดมาเราก็เอาอันนี้แหละ เรา เช่นเคยครับถึงจะเป็นแม่น้ำก็ผสมพอให้ได้ เอาได้ใช้หมดไปเป็นชุดๆแล้วกัน ลุงนึกสัก เศษหนึ่งส่วนสี่ของถุง นี่ ก็ขนมปัง ก็เกือบเกือบเท่าๆกัน นี่ประมาณนี้ แล้วก็ ลำนยศ เอ่อ เราจะเน้นให้มันเหนียวหน่อยเราก็จะใช้ลำให้มันเยอะกว่าหน่อยสักครึ่งถุง ก็สูตรนี้
ใช้มาใช้มาตั้งแต่
ไม่ ใช่
ทริปที่แล้วละ
ใช้มาตั้งแต่ทริปที่แล้วแล้วแต่ว่าทริปที่แล้ว เอ่อเราจะมี แยมโลบวกเข้ามาหน่อยแต่วันนี้ลืม ก็เขาเรียกว่าสูตรตามมีตามเกิดครับ
โอเค
แล้วก็ผสมให้เข้ากันสำหรับแม่น้ำอ่ะเราจะให้มันเหนียวหน่อย เพื่อที่เราจะตีให้มันแช่ในโอเคครับเดี๋ยวไปผสมเหยื่อกันก่อน
จัดไปจัดไป
ปลาลาบมาแล้วเว้ย
มาพร้อมผักเลยครับปลา อยู่ก็เนี่ยน่าจะอยู่นะไม้นี้ ปลาลาบน้อยขอปลาลาบน้อย เอ้ยโกมาแล้ว โอ้ยมันรอดตายแล้วกู เฮ้ย นี่ครับทุกคน
เฮ้ยทำไม ภารกิจนี้เรา
เฮ้ยภารกิจหาปลาลาบ
อัดตะขับเรื่องกับข้าวเลย
โอ้ยเหมือนยากเย็นมากเลยนะวันนี้ โอเค
น้ำบ่อหน้าล้วนๆ
โอ้ปลากินเนี่ยทุกคนยังกดด้ามอยู่เลยครับ
เวรกรรม ไอ้ที่อยู่ข้างบนก็อยู่ข้างบนไป อยู่ไหม หรือมันกินของน้าแมวแล้วมันมาเฟือของผมอ่ะ
เออ มีไซส์เนี่ย
ได้ลาบแล้วเว้ย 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 สมัยเล่นงานแล้ว
ผักเต็มหน้าแพแล้วตีไม่ได้แล้วด้วย
ผัก
นี่โอ้ย โอ้ยเกี่ยวมือเกี่ยวมือ
ใจใจ
นี่
เฮ้ย
นี่ โอ้ขันโค้งเลย
เฮ้ยโอ้หนักวะ
เฮ้ยสวิง
หนักวะ หรือมันไปเกี่ยวกันมาวะ
ถ้าเกี่ยวขันมาต้องกระดกดิ
อุ้ยหนักหนัก ไม่ไม่หนักหนักเลยเนี่ย ไม่ขึ้นเลยเนี่ย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
จะเข้าได้มามั้ง เห็นวะ ให้แสดงหรือเปล่า
อุ้ย
เฮ้ยหมาเหี้ย
มา เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย
ไอ้
เอ้ย โอ้ยได้ต้มเลยเว้ย เดี๋ยวทุกคนมาดูมาดูมาดู
หมาแดก
โอ้โหผักมา
อุ้ย ผมไม่ได้เปิดด้วยโอ้โห
นี่
โอ้ย
ทุกคนติดมุมปากนิดเดียวแล้วก็ไม่เข้าด้วย
ไม่เข้าเลยนะ
โอ้นี่
โอ้ย
โอ้ไซโลครับ
ไซโลไซโลไอ้ นี่นึกว่าปลาแดงใหญ่
นี่ โอ้โหเบ็ดไม่เข้าปากอ่ะติด ถ้าปล่อยหย่อนนะหลุดเลยเมื่อกี้เนี่ย
เออแต่ผมล้างไง
นี่หวานแล้วเว้ย
เอาแล้ว กินอีกแล้ว
นี่เอ็นอยู่ใต้ผักนู่น
เดี๋ยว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 ผมดันทับขึ้นไปก่อน
โอ้ยทุลักทุเลทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเอาเอากิ่งไม้ให้แมวดึงกิ่งไม้ เดี๋ยวนะ ลากให้มันลอยมาต่ำ
โอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย สายยูน้อย
ไอ้ดองไอ้ดองไอ้ดอง
ไอ้สายยูน้อยสายยูน้อยเออสายยู
ใส่อยู่นี่ว่ะ
ครับ เกล็ดเงิน เฝ้ามาทั้งวันครับมาแล้วนี่ดูเกล็ดครับทุกคน หืมเป็นประกายครับ นี่
มันจะถามหาอยู่แล้วเชียว
นี่ครับตัวกินกุ้งครับผมนี่ดูปากมัน นะดูลักษณะปลาครับ
กินข้าวต้มปลาแดง
นี่ อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีเกี่ยว กุ้งแบบที่เกี่ยวตกวันนี้นะครับผมก็ ผมใช้ข้อสองเนี่ยเห็นไหม กล้องเห็นป่ะครับ
ข้อที่สองข้อที่สาม
อืม แบบนี้ครับ หวดเลย
ถ้ายกก่อนถ้ายกผมรู้ว่ากินหลุดอะนะยกหลุดเลยแล้วกิน
ปลากินปลากิน
ใช่ไหม
ปลาม้าแน่นอน
มาแน่นอนครับ นึกว่าโดนคันนี้ <laughs> มาแน่นอน เกี่ยวกุ้งคันนี้เกี่ยวกุ้งครับกดแรงขนาดนี้ ดูดูดูนะแมวครับผม นั่นไง
มาแน่นอนครับทุกคนเกี่ยวกุ้ง
เกี่ยวกุ้งคันนี้เกี่ยวกุ้งครับกดแรงขนาดนี้ ดูดูแมวครับผม นั่นไง
นี่ ยกยกเลย
ยกยกเลยอุ้ยอุ้ย โอ้ บอกเลยว่าจะยก โอ้โห
โอ้ย อ๋อมันกินนี่โอ้เบ็ดหลุด
อยากจะกันใจตาย เลี้ยวกำลังจะตักแล้วเมื่อกี้ แมวยกมาผาลุดโอ้ย ตาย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 
น่าจะอยู่ครับ เตรียมสวิงเลย เตรียมสวิงเลยไม่ยกแล้วรอบนี้
ตัวดีว่ะ เฮ้ยตัวดี
ฮะ
มาครับมา
เอ้ย
เขียว
มาแล้ว ไปตรงไฟไปตรงไฟ
ไอ้ตัวไฟ มาเฮ้ยขาดพอดี
หลุดพอดี
หลุดพอดี
โอ้โหหลุดพอดีครับ
โอ้โหหลุดพอดีครับ หลุดพอดี นี่เดี๋ยวให้น้ำแมวยกโชว์แมวยกโชว์โอ้โหเอาเอาจนสำเร็จ โอ้
นี่
ย
นี่ครับทุกคน
นี่ครับ ทุกคนดูดูดู
ไซส์พอๆกับของนักกอล์ฟเลยเนี่ย
โอ้ไซส์พอๆกันเลยเนี่ย
จอด
สุดยอดสวยงาม
โอ้ไม่งั้นได้สามแต้มแล้วถ้าไม่ห
โอ้โห
ลุดไปตัวหนึ่งอะคนเห็นไหมกุ้งอยู่ในปากนะครับ
สองขอแล้วขอเดียวขอเดียวเหรอน้ำแมว
ขอเดียว นี่
ดูดิยังอยู่ในนี้อยู่เลยอ่ะ
นี่นี่นี่ยังคาปากอยู่เลยเห็นไหม
มึงตะกะ
อี
ตะกะเองอ่ะ
สุดยอด
สุดยอดสวยงาม
โอ้ไม่งั้นได้สามแต้มแล้วถ้าไม่หลุดไปตัวหนึ่งนะครับนี่
โอ้โห เฮ้ยมาเรื่อยมาเรื่อย
ดู เต็มปาก
ไอ้คันที่มัน โยบโยบเมื่อกี้ไหม
ผมเพิ่งเปลี่ยนตีเมื่อกี้ไง
คันไม่ได้คันนี้ไม่ได้ใส่กระดิ่งด้วย
ใช่
เออผมเห็นมันยบยบอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ลุงหมายมาดันผักให้นะครับนี่ กอใหญ่เสร็จลุงหมดอ่ะกอใหญ่มานี่ลุงดันให้หมดอ่ะ
ตอนนี้หนาวครับ ตอนนี้แมวหนาว แมวกำลังจะก่อไฟผิง
หนาวจริงหนาวจริง
หนาวจริง โอ้โห เย็นเจี๊ยบนี่ดีครับ ดูแผนกก่อไฟของเราเนี่ย
ติดหรือเปล่าไม่รู้นะ
สีต้องติดสิ ลูกแม่น้ำไม่ติดได้ไง
โอ้ไม่ติดก็หลายรอบเลยนะ
เดี๋ยวไปชมกันต่อครับว่าเราจะทำอะไรวันนี้ น่าจะไม่เกินต้มมาม่าหรอก
หนาวหนาวครับก็นี่ มาม่าร้อนๆครับ นั่งกินมาม่าเขี่ยผัก ดูเบ็ด
อยากที่จะทำอะไรนะลาบปลา
อืม นั่นนั่นนั่น
นั่นนั่น เออก็ไม่เล็กมากนะเนี่ย
เฮ้ยเขาได้ต้มอยู่
เนี่ยต้มยำครับผม จดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้อง
แจ๋วแจ๋ว ครับ
มินปากนิดเดียวอ่ะ
เฮ้ย
แดงมาวะ
ปลาแดง
แดงมาวะ
เฮ้ยสวยงาม
สวยงามครับโอ้โห ตื่น คุ้มเลยเนี่ย
อันนี้อันนี้ กุ้งใหญ่กุ้งเล็ก
กุ้งฝอย
อ๋อ
กุ้งฝอยตีไว้
กุ้งฝอยครับ
กุ้งฝอยครับผม แดงมา ซูเปอร์แมนครับป๋ากินครับผม
โอ้ยหลุดแล้วหายเลย
โอ้ หลุดอีกแล้ว
ตอนวัดอยู่นะ
โอ้ เราไม่ได้ล้างมันไงเมื่อกี้เนี่ย โอ้ ตื่นขึ้นมาปลากินเลยครับเมื่อกี้ เรียบร้อยหลุดไปอีกหนึ่ง <laughs> ยืนเป็นซูเปอร์แมน <laughs> โอ้
ตอนวัดอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย
ตึงเลยมันตึง เรียบร้อยครับหลุดไปแล้วอีกหนึ่ง ไล่ไหมไล่ไหม
โอเคตอนนี้ก็ เป็นเวลาเจ็ดโมงนะครับ
อ่า
ก็ หมดเวลาของเราแล้วเก็บของเรียบร้อยครับก็เดี๋ยว ไปดูปลาในกระชังกันหน่อย
มาชมผลงานกันวันนี้
อ่าไปชมผลงานกันหน่อย
ภารกิจล่าปลาหมานะครับ แต่ภารกิจล่าปลาลาบเมื่อคืนนี้รู้สึกว่าจะฟาวไม่ประสบความสำเร็จ
ไม่ประสบความสำเร็จ
เรามาเปลี่ยนเป็นล่าปลาหมาแทนดีกว่า เปียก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  อืม
ครับ
อุ้ย อะไรครับหน้าขาวๆน่ะ
ปลาม้าสามตัว
โอ้ย
ทำหลุดไปสองตัว
หลุดไปสองตัว
จะยกนะครับเมื่อคืนหลุดไปตัวหนึ่งใจร้อนไปหน่อยนะครับ
โอ้ ย ถ้าไซส์ในเลยจะยกอ่ะ
อืมก็ได้เนี่ยไซส์ประมาณนี้ครับที่หลุดไปก็ ปลาม้าประสบความสำเร็จครับแต่ว่าปลาลาบเราไม่ประสบความสำเร็จนะครับผม
<laughs>
ก็เราไม่ได้เตรียมเหยื่อมา เหมือนทุกครั้งไงเอา
ใช่ เรา
มีติดแค่ขนมปังมานิดหน่อย
ใช่เรา
กับ กับไอ้อะไรนะไข่เขียว
ไอ้ไผ่เขียวไผ่เขียวกับขนมปัง
เออไม่มันไม่ครบสูตรเรา
เราไอ้พวกแยมโรพวกอะไรไม่มีวันเนี้ย
ก็เลยเนี่ยครับเป็นผลงาน ที่แพสมหมายวันนี้นะครับ ก็ อย่าลืมกด subscribe ให้อ่าช่องน้องแมวกับช่องน้องก๊อฟด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
วันนี้
วันนี้ส่งงานรวมเลยครับวันนี้เออเอาเอาเป็นคลิปนะแมวส่งงานรวมผมเป็นคนถือกล้องครับนี่ครับดูดูปลาม้าครับโอ้โหสามตัวทำให้พลาดไอ้สองตัวนั้นอ่ะห้าตัว
อ่าส่งงานรวมเลย ครับผม อืม ใช่ ไม่งั้นได้ห้าตัวเลยนะครับทุกคน
โอ้โห
โอเคก็วันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าผมกับน้องก๊อฟไปทำที่ไหนก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
ครับผม
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมไปแล้วครับผม
พบกันใหม่ครับผม
นี่ออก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 สดสด นี่ไซส์รุ่นรุ่นเดียวกันเป๊ะ